ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดโป่งเกตนะครับ ตำบลห้วยขุนราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับ วัดนี้ก็จะมีต้นตะเคียนนะครับ มีแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่งคนที่อยากถูกหวย อยากมีโชคมีลาภครับ ก็ต้องมาเลยครับ มาวัดนี้ครับ มาขอโชคลาภแม่ตะเคียนนะครับ นี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆของวัดโป่งเกตนะครับ เมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์บ้านโป่งเกตครับ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมาผู้ใหญ่สวัสดิ์ ผู้ใหญ่คนแรกหมู่ที่ห้า ปู่เปี่ยมคุณประทีป ปู่คุณนายเหยาะ เนี่ยครับ ก็เริ่มการก่อสร้างศาลาการประเรียนปีพุทธศักราช สองห้าสามแปด เป็นต้นไป บนเนื้อที่สปก.จำนวน สิบสาม ไร่ครับ แล้วมีพระอุโบสถนะครับ และวิหารต่อมา วางศิลาฤกษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ส่วนทางนู้นนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นศาลาครับ ที่มีแม่ตะเคียนต้นตะเคียนอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็ผมมาเข้ามาในศาลานะครับ ที่มีแม่ตะเคียน แม่ประกายแก้ว แม่ประกายทองอยู่ครับ เป็นต้นตะเคียนครับ มีรากมีอะไรหมดนะครับ นี่ก็เป็นลูกนิมิตครับ ลูกนิมิต พาไปดูครับ ก็รอยมีคนก็มาขอโชคขอลาภเหมือนกันครับ รอยมีคนมาจุดธูปจุดเทียน แต่ไม่มีธูปที่เป็นเลขอะครับ เดี๋ยวผมแต่ผมเตรียมมาแล้วครับ แต่ผมจะจุดธูปที่เป็นตัวเลข ให้เพื่อนๆได้เอาไปซื้อหวยกันครับ งวดที่สิบแปด งวดที่สิบหก สิงหาคมนี้ครับ แล้วเราก็จะไปดู ต้นตะเคียนครับ เป็นตอนะครับ เป็นตอสองเป็นราก เป็นสองต้นนะครับ อันนี้อันนี้ต้นใหญ่ครับ แล้วก็อันนี้ เป็นต้นเล็กครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ มีสองรากครับ ก็คือสองต้น ต้นเล็ก ต้นนี้ต้นเล็ก อันนี้ต้นใหญ่ รอยก็มีคนมาถูแป้ง เหมือนกันครับ เนี่ยครับ มีสองต้นก็มีแม่ตะเคียน สองตนนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่มากครับ เขาเอามาได้ไงครับ ทั้งรากทั้งอะไรเนี่ย ผมงงมากเลยก็เป็นท่อนๆก็พอว่านะ แต่เนี้ยเป็นราก ทั้งรากอะขึ้นมาทั้งรากเลย เดี๋ยวเราไปจุดธูป ขอเลขขอโชคขอลาภดีกว่าครับ เนี่ยครับผมผมเตรียมมาพร้อมเลยครับ เผื่อที่วัดไม่มีแล้วก็ที่วัดก็ไม่มีจริงนะครับ ผมก็เลยเตรียมมาเองนะครับ ไปซื้อมาที่ตลาดครับ มาจุดขอ เลขขอโชคขอลาภให้เพื่อนๆนะครับ ขอ ขอโชคลาภจากแม่ประกายแก้วกับแม่ประกายทองครับ งวดนี้ครับ งวดที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขพร้อมกันครับ แล้วผมขอจุดก่อนครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จุดแล้วครับ จะเห็นเลขลางๆนะครับ เริ่มเห็นเลขแรกแล้วครับ ลางๆนะครับ ตอนนี้ก็เห็นเลขสองตัวนะครับ เลขบนนะครับ เลขบน เลขบนเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขที่สองเป็นเลขแปดนะครับ เลขที่สามนี่ก็ กำลัง กำลังจะเห็นนะครับ เป็นเลขห้านะครับ เจ็ดแปดห้าครับ ลองดูครับ เผื่อมีโชคร่วมกันนะครับ รัฐบาลวันที่ สิบหก สิงหาคม หกแปด นี้ครับ ผมจุดธูปขอ แม่ตะเคียนแม่ประกายแก้วแม่ประกายทองครับ ได้เลขเจ็ดแปดห้าครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ